ปอกทุเรียนครั้งแรกในชีวิต นี่ ได้มาสองลูกน้อยๆ ก็ยังดีใจ เอาทางนี้ นี่ สวยมาก ไม่โดนเนื้อด้วยนะ เนื้อเปลือกบางมากเลย อืม สวยไหมคะ สวยไหม สำเร็จแล้วกับการปอกทุเรียนชะนี ทุเรียนครั้งแรกในชีวิต พอดีชอบชะนีนิ่มๆเละๆ นี่ สวยมาก เปลือกบางเจี๊ยบ เสร็จไปแล้วหนึ่งลูก หนึ่งลูกหนึ่งจานนี่ นี่เลย นี่ ไม่มีใครกินชะนีกับเรา เรากินคนเดียว ยังไม่เคยกินชะนี อร่อยมากค่ะพี่ตุ๊ก เอาอีกสักลูกเนาะ เอาตายตาย นี่ ผู้เชี่ยวชาญ เก่งแล้วทีนี้ ปอกมันสองลูกเลย นะคะ อย่าให้โดนเนื้อเด้อ นี่นะ เขาบอกว่าต้องใช้มีดอย่างนี้นะ เคล็ดลับ อย่าไปใช้มีดแบบหนาๆใหญ่ๆ ให้ใช้มีดทรงนี้ ทรงบางๆ เรียวๆ แล้วก็ปอกไปที่ก้น อันนี้ อันนี้ อันนี้ก้านใช่ไหม อันนี้ก้านมันเนาะ เด็ดก้านออก กลับด้านมา ฝาน ปาดอันนี้ออก ปาดอะไรอะ แล้วมันก็จะมีแฉกอย่างนี้ อืม แฉก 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 เอามีดอะ ปักไปที่แฉกเลย ธรรมชาติก็สร้างมาให้ดีเนาะ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เราควรจะลงมีดตรงไหน เหมือนเขาทำเส้นไว้ให้เลยอะ เนี่ย นะ มันก็จะเป็นนี้ละ แล้วเราก็ ลง สวยไหม ในกล้องเนี้ย วิดี อุ้ย อ่ะ ห้ามชี้ อืม นี่ไง นี่ ปอกง่ายมาก โอ้ สวยอ่ะ ลูกที่สองแล้วจ้ะ ที่รัก ลูกที่สองแล้วจ้ะ ลูกที่สองแล้วจ้ะ นี่นะ อ่า กว่าจะได้ชะนีเนาะ ซึ่งโคราชไม่มีขาย ตามหาจนทั่ว อ่ะ สเตเด อันนี้แน่ๆเลย สวยอ่ะ เขาให้แหวกก่อนนี่วะ แหวก แหวกก่อน มา สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว นี่ อืม ไอ้ สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว สองด้านเลย สวยมาก สวยสุดๆอ๋อร้อนอะ เหงื่อ เอาทางไหนก่อน ชะนีจะเหนียวนุ่ม สำเร็จแล้วนะคะ สองลูก นี่ นี่เลย ทุเรียนสองลูก แจ่มๆ เต็มจานเลยอ่ะ เต็มจานเลยอ่ะ ทุเรียนพร้อมเปลือกของเขา นี่ไง เปลือกทุเรียน ปอกเอง นี่ ชะนี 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 ชะนีชอบกินชะนี เหนียวเหนียวนุ่มๆหวานหวานชะนีชอบกินชะนี สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว